สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราอยู่กันที่หมู่บ้านแม่กำปองนะครับ ตอนนี้เป็นช่วงเวลาประมาณเกือบเกือบแปดโมงเช้านะครับ เดี๋ยวพาเดินเล่น เพราะว่าเมื่อสักครู่คือเดินไปที่วัดมาแล้วก็นี่กำลังเดินลงไป ที่บริเวณตลาดของหมู่บ้านนะครับ เนี่ยตลาดหรือว่าร้านค้าเนี่ยเขาจะอยู่ประมาณแบบต้นต้นต้นเริ่มหมู่บ้านนะครับ ถ้าแบบไปด้านหลังหมู่บ้านนั้นก็จะเป็นที่พักเป็นส่วนใหญ่ก็อาจจะมีร้านกาแฟมีร้านแบบมินิมาร์ทเล็กๆอะไรเงี้ย แต่ว่าพวกร้านขายของกินอะไรต่างๆ ก็จะอยู่ตรงบริเวณจุดนี้หมดนะครับ นี่บรรยากาศแบบสวยมาก หมอกคือหมอกมันมาบางๆไง แต่คิดว่าไม่แน่บางทีอาจจะมาตอนแบบสายๆก็ได้นะ บางทีหมอกอาจจะแบบตื่นช้า <laughs> หมอกตื่นสายไง หมอกที่ดีคือหมอกตื่นสาย <laughs> เราตื่นเช้าก่อน เออเราตื่นเช้าพอหมอกทำไม เดี๋ยวหมอกจะมาอีกทีหนึ่งอ่าเดี๋ยวเราเดินไปทางนี้นะครับ ไปดูบรรยากาศกันว่าเป็นอย่างไรบ้าง บางร้านเขาก็ปิดอยู่นะอย่างร้านนี้เมื่อเมื่อคืนก็มาเดินเล่นก็จะมีแบบร้านขายของของฝากนะครับต่างๆ อันนี้เป็นโซนแบบหมู่บ้าน มาดูน้ำโอ้ลำธารเล็กๆนะฮะไหลไปด้านหลังนี้คือด้านหลังนี้ก็จะเป็นแบบโซนพีคเลยเพราะว่ามันจะมีร้านกาแฟมีร้านอะไรต่างๆ แล้วก็สามารถที่จะไปนั่งแล้วก็แบบมองลำธารอะไรตรงนี้ได้นะครับ ก็สนุกสวยดีอ่ะเดี๋ยวเราเดินไปทางนี้ ไปเดินไปดูบรรยากาศกันแม่กำปอง ก็จะเริ่มเปิดแต่เช้าแล้วนี่เห็นไหมร้านค้าร้านขายของกินรถมาพอดี เป็นรถรถนักท่องเที่ยวนะครับ ตอนกลางคืนก็สวยนะ ตอนกลางวันก็จะเป็นอีก feel นี่ร้านขายของ ร้านอาหาร อันนี้เป็นร้านกาแฟตรงนี้จะเป็นจุดที่คนจะมาถ่ายรูปเยอะนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเดิน นี่ฝั่งด้านนี้เป็นร้านไส้อั่วนี่เขามีของฝากมีมีมีน้ำผึ้งป่าด้วยน้ำผึ้งป่าร้อยห้าสิบนะครับ น้ำผึ้งป่าแท้ร้อยห้าสิบไส้อั่วของกินอะไรต่างๆอ่ะเดี๋ยวเราเดินไปทางนี้ นี่คือเรามาจากด้านบนนะ มี ร้านแบบ ติ่มซำ ร้านติ่มซำร้านของกินอะไรต่างๆแบบเยอะแยะเลย อาหารพื้นเมือง มีร้านอาหารร้านนะแม่กำปองนะครับ อ๋อมีเป็นเป็นชาด้วย ร้านอาหารและเครื่องดื่มเฮ้ย <laughs> อุ้ย เฮ้ย น้อง น้องสองโต ก็จะประมาณนี้นะฮะ มีแบบว่าของกินเยอะแยะเลย อ่ะเดี๋ยวเราเดินไปทางนี้ นี่สุดทางแล้ว เนี่ยร้านอาหารร้านค้าร้านอาหารจะอยู่โซนประมาณนี้นะโซนต้นๆเลย พอมาถึงปุ๊บเนี่ยก็จะมีแบบร้านค้าของกินเยอะแยะ อันนี้ก็จะมีแบบไข่ปาล์มขนมส้มอะไรต่างๆนะ อ่ะประมาณนี้นะครับ ถ้าใครแบบสนใจก็ลองแวะมาเที่ยวที่แม่กำปองได้เลยโอ้น้องหมาน่ารักจังเลย เอาเดี๋ยวให้ดูมุมนี้ ว้าว พระอาทิตย์เริ่มมาแล้ว น้องหมา ไปไปดูน้องหมากัน น้องหมา ไปเล่นกับน้องหมาครับ แมวก็อยู่ด้านบนเอ้า <laughs> หมาหมาไม่สนใจ ไปไหน น้องหมาชื่ออะไร <laughs> โอ้ย คันเหรอ น้องหมาคันเหรอ <laughs> นี่ครับ น้องอยู่ น้องอยู่ตรงกลาง ดูบรรยากาศดีมาก เดินเล่นๆ เดินเล่นๆ เผื่อว่าใครอยากดูบรรยากาศเยอะๆ อันนี้คืออ๋อร้านนี้เขาก็เปิดแล้วเมื่อคืนเขาก็ปิดดึกอยู่นะประมาณแบบ ปิดดึกก็คือประมาณสามทุ่ม <laughs> เพราะร้านอื่นปิดทุ่มหนึ่ง ร้านนี้ปิดสามทุ่มร้านหมูกระทะนี่ร้านนี้แบบ มีแบบว่าร้านใหม่ๆนะ ร้านนั้นไม่กำปองมีแบบนี้เนี่ยนะมีแบบว่า ชาเขียว ร้านอาหาร ต่างๆนานาอาหารพื้นเมืองร้านไอศครีมนี่มีมะพร้าวปั่นอะไรอย่างนี้ด้วย เดี๋ยวเราแบบต้องลองแวะ มีร้านติ่มซำ นะ บรรยากาศเขาก็ดี ชิลมากว้าว เดินวนอีกหนึ่งเดินวนหมู่บ้านอีกหนึ่งรอบ <laughs> คือแบบว่าอันนี้แบบพามาเดินวน สนุกสนานเลยทีเดียว ตั้งแต่เมื่อวานนะ ร้านไส้อั่ว มีแบบไส้อั่วมีของฝากแต่อยากได้น้ำผึ้งเหรอน้ำผึ้งแบบร้อยห้าสิบบาท ลุงพุทธป๊อปลุงพุทธพ่อเป่ง ตอนนี้ยังไม่เปิดนะครับกำลังเตรียมตัวอันนี้ฝั่งด้านนี้ก็มีของกิน อ๋อ เขามีแบบน้ำปั่นนะ มีแบบพวกสตรอเบอรี่มีอะไรอย่างเงี้ยนะ มีมันเผานะ มันเผา มีน้ำปั่นมี แอล น้องแอล อันนี้ก็เป็นร้านค้าบางร้านยังไม่เปิดนะทุกคนเขาก็จะเปิดสายๆหน่อยเพราะว่าคือนักท่องเที่ยวบางบางที่อ่ะเขาก็จะมีอาหารเช้านะครับนั้นเขาอาจจะไม่ได้ลงมากินนะเขากินอาหารเช้าแล้วก็เขาอาจจะมากินอาหารแบบ สายๆอ่ะ เก้าโมงสิบโมงสิบเอ็ดโมงที่เช็คเอาท์อะไรเงี้ย มุมม่วนใจ ร้านก็น่าจะประมาณนี้แหละ สำหรับการพาเดินชม ชิวๆอ่ะไป <laughs> แล้วก็เดินย้อนกลับ เดี๋ยวจะกลับเดี๋ยวจะกลับที่พักแล้วนะครับ เพราะตอนนี้ก็สายแล้วเดี๋ยวเราจะกิน ข้าวต้มที่พักเขามีข้าวต้มไว้ให้ อ่าเราก็เลยอาจจะไม่ได้ออกมากินที่นี่นะ ไปกินข้าวต้มที่พัก ตอนนี้ก็แบบ นักท่องเที่ยวเริ่ม ออกมาแล้วอ่าบรรยากาศตอนกลางวันกับตอนกลางคืนมันก็จะต่างกันนะอ่ะน้องหมา บรรยากาศกลางวันกับกลางคืนมันก็จะแบบได้คนละ feel ทางนี้ก็จะมีหมานะตรงตรงที่เป็นตลาดเนี่ยก็จะเป็นหมาแบบเยอะแต่ว่าถ้าโซนอื่นๆก็จะเป็นแมวนะฮะ แมวก็เยอะหมาก็เยอะ เอ้ยก็ไม่เยอะเท่าไหร่แต่ว่ามันก็ ไม่ได้แบบ ไม่ไม่ได้แบบ อะไรมากมายเนาะ น้องก็รู้แหละว่าเป็นนักท่องเที่ยวเนาะ น้องก็อยู่แบบ กันเมาะๆแม่ๆเนาะ ว่านี่ร้านขายของ ขนมนมเนย แต่ว่าขนมเอ้ยน้องหมาเอาเดี๋ยวให้แบบดูซอยนี้นี่มันมีซอยนี้ด้วยซอยนี้นี่ก็มีกาแฟเนี่ยน่ารักน่ารักเนี่ย ร้านโฮมสเตย์กาแฟอะไรก็มี เป็นซอยที่พักอุ้ยนี่มีหมอกด้วย นี่เดี๋ยวให้ดูแบบอ๋อแต่ร้านกาแฟนี่เขายังไม่เปิดเนาะ มันยังเช้าอยู่ทุกคน อืม ประมาณนี้ เดี๋ยวเราก็จะเข้าที่พัก เข้าที่พักก่อน หมอกมาไหมนะ หมอกก็อาจจะเริ่มแบบ กระจัดกระจายนั่น บรรยากาศ ที่พัก ประมาณนี้นะครับ พาไปเดินเล่นมา เย้